ก็สวัสดีครับ มาพบกับช่างสิทธิ์นะครับโรงกลึงสิทธิ์เจริญยนต์ ก็วันนี้จะมาแนะนำ ลูกเกลียวดัน ของรถเกี่ยวนะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของ รถเกี่ยว ดี ซี หนึ่งร้อยห้า ตัวนี้จะยาวหน่อยนะครับอ่า คือรุ่นนี้จะมีหน้าแป้นสองชั้นนะครับ ที่อู่เราจะทำเป็นหน้าแป้นสองชั้นทั้งหมดเลย ตั้งแต่ทำมาตั้งแต่ที่แรก ไม่มีหน้าแป้นแตกร้าว ไม่มีเผาหักเผางอนะครับ มีอย่างเดียวคือริมขาดครับ เพราะริมมันตัวเล็ก ก็จะเป็นหน้าแป้นสองชั้นนี่ครับ แนวเทียมสวยๆครับ ฝั่งนี้จะเป็นบูชประคองข้างในนะครับ มาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเป็นลูกปืน มีลูกปืนนะครับ มีลูกปืนอยู่ข้างใน ในการใช้งานแบบ ยาวๆเลยครับ มีหน้าแป้นสองชั้นเนี่ย ไม่มีขาด ก็ท่านใดสนใจก็ บล็อกเข้ามา หรือโทรสอบถามนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด เก้า เก้า สอง สอง หก ช่างสิทธิ์ครับผม